ไผ่ตัน น้ำมันครอบจักรวาล 28 กุมภาพันธ์ 2566 วันอังคารขึ้น 9 ค่ำเดือน 4 ภูมิปัญญาชาวบ้าน
สวัสดีครับ ผม อ.ชัย ไผ่ตันนะครับ วันนี้ผมจะมาทำน้ำมันครอบจักรวาล 108 นะครับ น้ำมันไผ่ตันนะครับ จะได้ฤกษ์ 9 โมงนะ ตอนนี้ 9 โมงแล้วนะครับ น้ำมันนี่วางกลางแจ้งนะครับ วางกลางแจ้งนะครับ ต้องดูฤกษ์ดูยามนะครับ วันนี้ขึ้น 9 ค่ำเดือน 4 นะครับ ฤกษ์ดีนะครับ ได้เวลาแล้วครับ จุดธูปกลางแจ้งนะครับ 32 ดอก ไหว้ฟ้าดินนะครับ อัญเชิญเบื้องบนนะครับ ครับ 9 โมงฮะ ได้เวลาฤกษ์งามยามดีนะครับ เดี๋ยวเรามาร่วมพิธีด้วยกันนะครับ ครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้านายชัยวัฒน์ วันนี้จะมาขอฤกษ์ทำพิธีทำน้ำมัน 108 ครอบจักรวาล ขอพ่อไผ่ตันจงมาประทับ แล้วก็ทำน้ำมันให้แก่สัตว์และสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ให้มีความสุข ได้รับความสุข ถ้ามีทุกข์ก็ให้พ้นทุกข์ เทวดาฟ้าดินทั้งชั้นฟ้าชั้นอินทร์ชั้นองค์พรหม ช่วยมารับรู้เปิดทางให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอให้สำเร็จผล รักษาสิ่งที่มีชีวิต ที่รับบาดเจ็บ ที่มีความทุกข์ ก็หายทุกข์ สิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นสัตว์ทั่วไป สัตว์ปีก สัตว์บนดิน ทุกชีวิตบนโลกนี้ ขอน้ำมันครอบจักรวาล 108 จงสำเร็จผล ไปช่วยรักษาสิ่งมีชีวิต ให้พ้นรอดปลอดภัยในการบาดเจ็บ รักษาบรรเทาทุกข์ทุกสรรพสิ่งที่มีชีวิตบนโลกนี้ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
ก็เป็นอันเสร็จพิธีการทำน้ำมันของไผ่ตัน น้ำมันครอบจักรวาลนะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนนะครับ ต้องดูฤกษ์ดูยามนะฮะ ถ้าน้ำมันหมด ถ้าฤกษ์ไม่ดีก็ทำไม่ได้นะฮะ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ขอขอบคุณนะทุกท่านเข้ามาชมนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ จากผม อ.ชัย ไผ่ตันครับ สวัสดีครับ